วันนี้วิ่งคันเดียวครับ 10 ล้อ สงสัยงานเยอะนะครับ เอามา คันที่ 3 แล้วนะครับผม นี่ก็รอให้มันแห้งก่อนครับ ค่อยใช้เครื่องปั่นตาม รู้สึกว่าจะแห้งช้านะครับ เพราะว่าเขามีน้ำยามาด้วยนะครับนี่ กำลังเซตตัวอยู่ครับ ต้องรออีกประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ ถึงจะขัดได้ครับ เพราะว่าเขาใส่น้ำยามานะครับ น้ำยาจะทำให้ชะลอการแห้งไวนะครับ ก็จะเป็นน้ำยาหน่วงนะครับ เป็นน้ำยาหน่วงนะครับ ทำให้ปูนเซตตัวไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะทำให้ปูนคงสภาพอย่างดีนะครับ ค่อยๆเซตตัวนะครับ แต่ถ้ามันแห้งไวมันจะทำให้ปูนร้าวนะครับ แต่น้ำยาเขาใส่มาเพื่อให้มันค่อยๆเซตตัวนะครับ ปูนจะได้ไม่แตกร้าวนะครับ อันนี้คือข้อดีของน้ำยานะครับ แต่สำหรับเราก็ต้องรอให้มันแห้งนะครับ ถึงจะขัดได้นะครับ จะขัดมันนะครับ ช่างขัดมันไม่อยู่ครับ สงสัยจะได้ขัดเองนะครับ มีเครื่องแล้วนะครับ ช่างขัดมันที่ทำปั๊มน้ำมันก็คือเขาหยุด 4 วันนะครับ แต่เราก็เลยไม่อยากรอนะครับ กลัวฝน เลยเทเองดีกว่านะครับ เดี๋ยวขัดเองเลยนะ อันนี้คันที่ 3 แล้วนะครับนี่ ก็อีกประมาณอีกคันหนึ่งน่าจะเกือบเต็มนะครับ ถ้าไม่เต็มก็ประมาณอีกสัก 2-3 คิวนะครับ ก็ตกไปอยู่ที่ 4 คันนะครับ 4 คัน กับอีก 3 คิวนะครับ ประมาณ 27 คิวนะครับ ไม่ถึง 30 ที่กะโดยประมาณนะครับ ก็คาดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผม จากการคำนวณนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ ลงตบลงนะครับ ปั่นปั่นจนแห้งคาเครื่องครับ จนแห้งจนเงาครับถึงจะหยุดนะครับ ไม่ต้องห่วงครับรถหนัก 90 ตันก็สบายนะครับ อ้าว เมื่อกี้ฝนตกหนักครับดูครับ น้ำปูนไหลออกหมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็สภาพ เหลืออยู่ที่50%นะครับ สวยมากเลยเมื่อกี้ ฝนเพิ่งหยุดนะครับตกประมาณชั่วโมงกว่าครับ อันนี้ก็ใช้ปูนผงโรยหน้านะครับ เราไม่มั่นใจว่ามันจะอยู่หรือเปล่านะครับ แต่ว่าแก้ไขปัญหาไปก่อนนะครับ ฝนมาแบบไม่ได้ตั้งตัวนะครับ ตอนเช้าๆยังแดดดีๆนะครับ พอช่วงบ่ายมาเรียบร้อยครับ แล้วแต่ดวงนะครับ ถ้าเจอแบบนี้ก็ไม่ไหวนะครับนี่ ก็แก้ไขปัญหาครับใช้ปูนผงโรยหน้านะครับเมื่อกี้พากันโรยหมดไป3กระสอบ นะครับ แล้วก็จะโรยอีกนะครับเพราะว่า มันตกหนักแล้วมันเนื้อปูนหายหมดเลยนะครับเหลือแต่หินนะครับเมื่อกี้ เหลือแต่หินก็เลยต้องใช้ ปูนผงโรยนะครับ มีน้ำมันบ่หนู มันหมดอีก นะครับต้องดันเครื่องยาวเลยวันนี้ ครับทั้งวันนะครับ แก้ไขไปก่อนครับ ถ้ามันไม่อยู่จริงๆก็ คอยดูปีหน้าครับ ต้องแยกปูน ทิ้งนะครับถ้ามันไม่อยู่นะครับ แยกปูนทิ้งแล้วก็เทใหม่นะครับไม่เป็นไรครับ ตอนนี้มันก็แก้ไขอะไรไม่ได้ครับแล้วแต่ ดวงใครดวงมันนะครับโดนฝนหนักเลยเห็นไหมครับ พอตกเสร็จก็สว่างครับ ดูสภาพเลย เสียสเต็งหมดเลยครับจาก240ครับ เหลือแต่หิน อ่ะ เดี๋ยวค่อยดูตอนเสร็จนะครับไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ แย่เลยครับแบบนี้ เหลืออยู่ 50% ครับจาก 100% นะครับ อ่ะ ค่ำแล้วครับ ตอนนี้ก็ปั่นอยู่นะครับนี่ หลังจากที่เอาปูนผงโรยนะครับ เนื้อปูนสวยมากครับ แต่ว่าผมไม่มั่นใจว่ามันจะอยู่ได้นานแค่ไหนนะครับ เพราะว่าเจอฝนไปนะครับ ดูสภาพนะครับ ดูสภาพฝนตกหนักนะครับ เมื่อกี้ยังไม่มีน้ำนะครับนี่ เห็นไหมครับ ถ้าใครเจอปัญหาที่ว่าเทปูนเสร็จปุ๊บฝนตกใส่ก็ลองเอาปูนผงโรยนะครับ แต่ผมก็ไม่มั่นใจว่าจะอยู่ได้นานแค่ไหนครับกลัวมันร่อนนะครับ ต้องดูระยะยาวนะครับ เมื่อกี้ก็เข่าอ่อนเลยครับ ฝนตก สุดเลยนะครับ เพราะว่าใช้สเต็ง240นะครับ สเต็งที่สูงอยู่นะครับ ชุดนี้ผมหมดไป50,000นะนี่ล็อกเดียวนะครับ ล็อกเดียวหมดไป50,000นะครับ ก็ใช้วิธีเอาปูนผงโรยครับ แก้ปัญหานะครับ นะครับ ทีมงานก็ยังอยู่นะครับ ช่วยกันนะครับ ช่วยกันนะครับ แก้ปัญหาด้วยกันนะครับ เมื่อกี้เขาอ่อนนะครับ เพราะว่ารถหนักเข้าด้วยนะครับ เส้นนี้ ใช้รถหนักวิ่งเข้าด้วยครับ แล้วค่อยดูตอนต่อไปนะครับไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวค่อยดูพรุ่งนี้นะครับ ตอนนี้ค่ำแล้วครับเดี๋ยวปั่นปูนอีกประมาณสัก2 ชั่วโมงก็เสร็จแล้วครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวค่อยดูพรุ่งนี้นะครับตอนนี้ก็เวลา2 ทุ่มนะครับนี่ยังปั่นนะครับ ยังปั่นอีกนะครับ นิดนึงนะครับ2 ทุ่มแล้วนะครับ ทีมงานยังอยู่นะครับ ประสบปัญหาฝนตกหนักนะครับ ถ้าไม่ฝนก็พากันกลับบ้านแล้วนั่นเลยอ่ะสู้กันครับ น่าจะ3-4 ทุ่มนะครับ เพราะว่าหมดไป50,000 กว่าบาทนะครับเนี่ยเสียดายเงินนะครับ ต้องขัดให้เต็มที่นะครับเนี่ยได้แค่ไหนก็สุดแค่นั้นนะครับ ดูสภาพครับ นี่ครับ หลังจากที่มีแต่เม็ดหินนะครับนี่ฝนตกหนัก ก็เราโรยปูนนะครับโรยปูนขัดไปขัดมานะครับ แล้วคอยดูพรุ่งนี้เช้านะครับ วันนี้ก็เต็มที่แล้วครับ อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ก็ จบแบบเศร้าๆนะครับ ฝากกดติดตามนะครับฟาร์มเจริญทรัพย์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ